สวัสดีครับสบายดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้ครับผม วันนี้บ่าวลาวใต้ก็มี แนวมารีวิวให้เพื่อนๆเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ สองสามสองสองสามอย่างที่ทางร้านมันส่งมาให้เนาะ อันนี้เป็นใบมีดเนาะครับ บ่าวลาวใต้นำขอนำเสนอนี่ใบมีด ที่เฮ็ดให้ การเย็บผ้าของเราเลยง่ายขึ้นกว่าเก่านะครับเนาะต้องตัดขี้ด้ายในค่ากับตีนจักรเลยเนาะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น ตีนผีใส่ใส่ยางเนาะครับเนาะใส่ยางยืดโดยที่เราบ่ต้องจับยางดึงเอายางใส่ ซุปภายในนี่ก็ยางเขาก็แล่นเข้าไปเองเขาเนาะ ซึ่งตัวนี้ว่าเราไต่กับท่านมีตีนผีตัวนี้มาใส่นี่เนาะก็เลยบ่ทันฮู้สิรีวิวจังได ในการตีนผีตัวนี้ ทางด้านเพิ่นว่า ตีนผีสำหรับเย็บผ้ายืดเนาะเพิ่นว่าเนาะ เออก็แปลกๆดีเนาะว่าเราไต่บ่เคยเห็น เวลาเย็บเขาก็จะหมุนไปเนาะสายยางเขานี่เขาจะหมุนไปนะเวลาเขาเหยียบเขาก็หมุนรอบ จังซี่เนาะครับเนาะถ้าใส่ถ้าใส่บ่ถูกล็อกเขาก็เขาก็บ่หมุน สายยางเขาจะบ่หมุนเนาะครับเนาะ ตอนนี้ ดึงบ่ไปเลย ไปแต่ขางหนึ่งไปแต่ขางนี้เนาะ เพราะว่าใส่กับด่านกันเขาต้องใส่ให้มันถึกถึงด่านเขาขึ้นตัวนี้ นะหมุน อ่ะก่อนอื่นนะก็มาเริ่มต้นใส่ใบมีดก่อนเนาะครับเนาะ <coughs> ถอดออกให้เบิดตีนผีของเรา เอาตีนผีออกก่อนนะครับ เอาน็อตออกมาข้างนอกเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาใบมีดเข้าใส่ข้างใน เย็บสองคนเนาะ ของบาเราไต่ของสาวสวรรค์ เอา น็อตใส่ในหูนี่ หมุนเข้าไปคือเก่านะครับ นี่ก็ทำให้เรา ตัดขี้ได้ได้ง่ายกว่าเก่าเนาะ บางคนก็เย็บยาวๆเลยก็ดึงเส้นด้ายเอาเนาะครับเนาะเฮ็ดให้เราลำบาก เอาตีนผีใส่จังซี่เนาะครับ จับเมียนเขาอยู่ตรงๆหมุนตีนผีเข้าไปหมุนน็อตตีนผีเข้าไป ทีเนาะครับเนาะ หมุนน็อตแน่นแล้วก็ลองเย็บเบิ่ง เดี๋ยวเย็บตีนผีธรรมดาก่อนแล้วบ่าวไต่สิเย็บตัวนี้ให้เบิ่งเนาะครับ ตัวนี้ก็ปาดเนาะครับเนาะ จับมากับปาดนี่เนาะครับเนาะ ง่ายๆครับผม มาลองอีก เนาะครับเนาะ บางคนเย็บกางเกงเนาะเพิ่น เพิ่นบ่หาใส่ใบมีดแล้วจับดึงดวดได้ขาดปาดปาดดอกเจ็บมือผมว่า ให้ใส่เฮามีใบมีดมาช่วยก็ บ่เจ็บมือเนาะครับเนาะเวลาดึงได้ นี่เนาะครับ ง่ายๆเนาะครับเนาะ ใส่มันตรงใบมีดเขานะ ดึงเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับเย็บ ครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องจักรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเนาะเดี๋ยวว่าเราไต่เขาไปตอบให้ ทุกคำถามนะครับ จักได้กระโดดได้ขาดได้เป็นหยังจักเป็นหยังก็ถามบ่าวเราไต่ได้เลยเนาะครับเนาะบ่าวเราไต่จะทำคลิปให้เบิ่งเนาะครับ ดึงออกมาแล้วก็จับโค้งออกมาใส่กับจักรขาดเลยครับ นี่เนาะครับเนาะง่ายๆ เดี๋ยวบ่าวเราไต่จะมาลอง ลองตีนผีตัวนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะ ตีนผีตัวนี้ สำหรับทางร้านเพิ่นว่าให้เย็บ ผ้ายืดเนาะครับ ผ้ายืดเพิ่นว่าจะจะบ่กระโดดจะบ่อันนี้เนาะเพิ่นว่าเย็บไปได้ดี แปลกๆดีผมว่าลองลองลองเย็บเบิ่ง ใส่เปลี่ยนตีนผีทุกครั้งเราก็ต้องปรับ ใบมีดเฮาทุกครั้งเนาะครับเนาะ ให้เขาตั้งตรงๆ ว่าไต่กับหาผ้ายืดว่าเนาะอันนี้มันกระมวลผ้ายืดนี่ผ้ายืดกางเกง ทางด้านเพราะว่าผ้ายืดต้องเป็นผ้ายืดเสื้อเสื้อยืดนี่สิเนาะครับเนาะลองเย็บเบิ่ง ซึ่งเวลาเย็บไปวงล้อตัวนี้เขาก็จะหมุนไปตาม นี่ฮะตีนผีเข้าไปเนาะ นี่ วงล้อเขาก็จะหมุนไปเนาะ ปกติเนี่ย ถ้า บ่มีตีนผีเนี่ยก็สามารถซื้อตีนผีแบบนี้มาใส่ได้เนาะสำหรับผ้ายืด เพื่อผ้าหนาสิเนาะครับเนาะสำหรับเย็บกางเกงหรือว่าผ้ายืด ตัวจะซอยได้ดีเนาะครับเนาะสิบห้าบาท รวมเบิดนี่เนาะครับเนาะสำหรับตีนผีตัวนี้ก็เท่าไหร่ ห้าบาทสิบบาทเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ใส่ดีกันเนาะครับเนาะใส่ย่างเลยสิแต่ว่าอาจจะเก๊กาไปนิดนึง เออดีกันยิบมวนดีครับ แต่ว่าว่าในร่องครับเสื้อยืดกันเนาะครับเนาะ ยืดหนา เอาใส่ใบมีดเขาตัดได้หรือบ่ ได้คือเก่าไม่มีปัญหา อ่ะย่างก็ไม่มีปัญหาเกะกะยังนักหนา <laughs> แปลกดีเนาะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มาแล้วไต่รีวิวจักหรือว่ารีวิวอะไรแบบไรก็สามารถ ส่งภาพมาให้มาแล้วไต่ได้เนาะครับเนาะ ทั้ง ไอ ดี ได้เนาะครับเนาะใต้คลิปครับผม เดี๋ยวมาแล้วไต่จะไปหามารีวิวให้เพื่อนเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ม่วนดีเลย อ่าครับผม ครับคือเก่าแหละครับถ้าเพื่อนๆนี่ปัญหาเรื่องจักรเนี่ยนะครับเด้อหรือว่าจากซื้อจักรสอบถามเรื่องอะไรจักรบ่าวลาวใต้มีทุกชนิดเนาะครับเนาะ จักรรุ่นใหม่รุ่นเก่า จักร แสกจักรเข็มเดียวจักรล่าจักรโป่งนี่เนาะครับเนาะมีเบิดแสกกระลุ่มพาล่างทั้งร้านมันมีเบิดทุกอย่างเนาะจักรใหม่กับ รุ่นออโต้เนาะครับเนาะ อ่า จักรคอมนี่เนาะครับเนาะ ออกมาใหม่เสียหมื่นกว่าบาทจักรเย็บเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นมือสองก็ หมื่นหมื่นนิดๆเนาะครับเนาะถ้าเป็นมือหนึ่งก็ประมาณหมื่นห้าหมื่นหก จักรคอมเนาะครับเนาะ ว่าบ่ว่าจะเป็นจักรโป่งบ่ว่าจะเป็นจักรเย็บราคาจะประมาณนั้นแหละครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวลาวใต้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวลาวใต้คือเก่าเนาะครับเนาะ เพื่อจะเห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวลาวใต้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม